ากไม่ยาก ขอแค่เลือดเต็มตลอดเวลาพอฝากกลุ่มซื้อขายหนะครับ โอเคปะเดี๋ยวเราวิ่งไปตี Abyss Mage ต่อครับปะ Abyss Mage สองตัว
うーん、もう少し 風があればいいのにな。
ตรงไหนอะอ๋อไอ้ตรงใกล้ๆเนี่ยเหรอ
ตามมาตามมาตามผมมา ตามผมมาเดี๋ยวผมจะเป็นผู้นำเอง พวกคุณเป็นผู้ตามก็พอแล้ว ผมจะเป็นท่านผู้นำเอง ผมจำได้ว่าตรงแถวๆนี้มันจะมีห้องลับที่ให้ลงไปเก็บกล่องได้ใช่ป่ะจำได้ ผมจำได้ ตั้งแต่ชาติสมัยชาติปางก่อนผมจำได้ว่าแถวเนี้ยมันจะมีห้องลงห้องลับอยู่อ่ะ เฮ้ย ผมจำได้นะ จริงๆ ผมไม่ได้สำลักคำสิงด้วย เฮ้ยนี่เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยเนี่ย ตรงนี้มันมีให้เก็บกล่องนี่ตรงนี้ตรงนี้ เราเราขอค้นบวกหน่อยดิ เป็นไงล่ะ ความจำโคตรดีอ่ะ จำได้ตอนนั้นเก็บแมปร้อยก็มาวิ่งเก็บตรงนี้ด้วย <laughs> มีกล่องสามใบเป็นไงล่ะ ชวบ เก็บกล่องครับ เก็บกล่องกล่องกล่องชั้นสาม
収納できる。
ร้อยครับ วิ่งครับคือ <coughs> ว่าจะมาไอ้นี่ซะหน่อย เดินผ่านก็เลยได้มาเก็บกล่องนะ วับ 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 วิ่งครับ วิ่ง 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 มา สวัสดีครับน้องนิกกี้นะฮะ
ทำไมทำไมพี่นิวน้ำเยอะจังอะ
มา มาตามมา ตรงนี้มี Abyss Mage สองตัวนะ มีตรง ตรง Abyss Mage ตรงน้ำตรงหนึ่งแล้ว ตรงนี้เป็น Abyss Mage ไฟตรงหนึ่งครับ ข้างหน้า
ผมมีข้อสงสัยอะทำไมพี่นิวน้ำเยอะจัง
ว้า เจอ Abyss Mage แล้ว เดี๋ยวเราต้องเคลียร์
เคย
Abyss Mage ก่อน
เคยดูโปเกมอนปะที่ปล่อยอะไรท่าไฮโดรปั๊มอะเออพี่นิวเหมือนเลย
ขอบคุณสำหรับการกดถูกใจไลค์ฮะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามครับ น้องมาม่ารสหมูสับต้มยำ เอ้ย เขาไม่มีต้มยำนี่หว่าแต่เติมเพิ่มต้มยำให้เขาเฉยเลย
โอ้ยพี่นิวพี่นิวโคตรแรงอะ
เอ๊เสา เสาไฟต้นหนึ่งมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเสาไฟก่อน เสาไฟ เสาไฟ
แอดมินมาเปิดหีบด้วย
เฮ้ย ผมหาเสาไฟอยู่แป๊บนึง เสาไฟมีสองต้นเหรอ มันต้องมีสามต้นดิ เสาไฟต้องมีสามต้น หนึ่ง สองเออสามอยู่ไหนวะ
君に捧げよう。
เฮ้ย เสาไฟอีกต้นหนึ่งอยู่ไหนวะ หาเสาไฟแป๊บนึง
宝箱を開ける瞬間ってワクワクするね。
เสาไฟอีกต้นหนึ่งอยู่ไหน เอาใครขอเข้าเออมาเนี่ย ใครขอเข้าเออมารบกวนบอกด้วยนะครับ ผมไม่รับมั่วนะ ผมไม่มั่วนะ ผมบอกไว้ก่อน เห็นผมเป็นนี้แต่ผมก็ไม่มั่วนะ เอาตามมาตามมา
ผมก็ไม่มั่วนะแต่ผมพูดถึง
เอ้ย ใช่เปล่า จะพูดอย่างนั้น นั่นเห็นเปล่า เห็นอบิทแมปเปล่าตรงนั้นอะ
โอ้โห
ปัง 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 วาประหารล่วงลงมาข้างล่างแล้ว ปัง
もう逃げ道はないよ。
เก็บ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  เอ้ยอยากเดินบนน้ำไม่ได้จังเลยอ่ะ เอ้ยผมอยากเดินบนน้ำอ่ะ ผมอยากเดินบนน้ำจังเลยอ่ะ ความรู้สึกของการได้เดินบนน้ำมันรู้สึกยังไงกันนะ
偵察基地目標発見。
เหมือนดูหนังจีน
<laughs>
เคยดูหนังจีนกำลังภายในไหมเหมือนเลย
อยากเดินบนน้ำได้อะรู้สึกยังไงเหรอความรู้สึกที่ได้เดินบนน้ำเนี่ยอยากสัมผัสความรู้สึกแบบนั้นบ้างจังเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะไปตีไอ้ตัวกิ้งกิ้งก่อน
เอาละ double เทพน้ำ
ผมอยากมีเทพน้ำมั่งอ่ะ อิจฉาวะผมต้องกดมั่งละ
เปิดเลยเปิด
<coughs> เพชรไม่พอ ถ้าเพชรพอผมก็เปิดแหละโธ่
เติมเลยเติมเติมเลย
ไม่มีตังค์ ตังค์จะกินข้าวยังไม่มีเลยฮัลโหล
โอ้โห พูดมากี่ครั้งแล้วไม่มีตังค์ก็เชื่อ
ไม่มีตังค์
ร้านออกจะหรูหราหมาเห่า
ห้องห้อง
ลูกค้าออกจะเยอะ
โอ้นิดเดียว ลูกค้าไม่มีเลยเนี่ย
ไป ไอ้นี่เอาไปเลี้ยงเด็กหมดอะยังรู้เลย
เออไม่มีอ่ะอยากมีเหมือนกันแหละ ไอตัวกิ้ง
ค่าเทอมค่าหอค่ากินอะไรเงี้ย
ตัวกิ้งกิ้ง
頼んだわよ。
โป๊ะ
นี่กับคุณนะ อ่าและอย่างเงี้ยแย่งไอ้เนี่ย
ก็ตัวหนึ่งเปิดฮิวตัวหนึ่งเปิดโจมตีไปดิฮัลโหล
มันแย่งกันเนี่ย เปลี่ยนโหมดกันกัน
เราเปลี่ยนโหมดดิอ่ะ <laughs> ซีฟู้ดได้กี่ตัวแย่งซีฟู้ดกัน
นี่ไงมันแย่งมันแย่งซีฟู้ดกัน
<laughs> เหี้ย
ついてこれるかな？
ก็เอาตัวอื่นมาเล่นดีฮัลโหล
試合をしよう。
แถวนี้น่าจะมีตัวกิ้งกิ้งเพิ่มอีกสักตัวนะอันนี้ไงเจอละตัวกิ้งกิ้ง ตัวเงี้ยเงี้ย
そら、僕をたたえよ。はっ。逃げられないって言ったでしょ。
ใครแชทอะไรมาวะ ดูเฟซแป๊บนึงนะ
おおー。
ตรงนี้มีผีมีวิญญาณเซเล่เนี่ย ไม่เอาไปใส่เผาอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมขออนุญาตเช็คเฟซแป๊บนึง
ตรงตรงผมอะ
แอดครับว่างไหมแม่ทักมาตอนกูไอ้นี่ตลอดเลยอะครับครับครับ มีอะไรให้ช่วยครับ โอเค เอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขออนุญาตเช็คก่อนนะครับแป๊บนึง อาวุธของแอมเบอร์ใช้เป็นอ๋อนี่อบิทเมดเรายังไม่ได้ตีอบิทเมดเลย
เฮ้ยเทพน้ำใครขอใช้ท่อแป๊บกัน
แล้วก็กระดูกหมา <coughs> เดี๋ยวหลักๆเราเน้นตีกระดูกหมากับ
ท่อประปามาพอ
เราเราเน้นตีกระดูกหมากับไอ้นี่นะฮะ
試合をしよう。
เอ่อน้องกิ้งกิ้งกับอบิทเมด
ついてこれるかな？
สองอย่างพอ เดี๋ยวพวกพาทุยเดี๋ยวเราเราค่อยเก็บทีหลัง
<laughs> กินแล้วเหรอ
よっ、急がないと。
แอดแมวรู้เปล่าว่าดาบเฟน่าอยู่ไหนรู้เปล่าแอดแมวรู้เปล่าว่าดาบเฟน่าอยู่ไหนดาบจากผม
พี่แมวกลางหน่อยครับอ่ะ เอ่อผมปรึกษาหน่อยแอดเคยกลางคนนี้ป่ะ เอ่อ
ほっほっ
ไม่นะครับ
よっほっ
<laughs> ดาบอยู่นี่
は
<laughs> ดาบอยู่นี่เปล่า
っはっ
เดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปตี
よっ
โอ้โห ตรงนี้น้องกิ้งกิ้งเยอะว่ะ ไปตีน้องกิ้งกิ้งก่อนดีกว่าป่ะ
とそらはっ
ตัวอะไร
世界を熱狂の渦に。
ตามมา น้องกิ้งกิ้ง
試合をしよう。
นั่นไง น้องกิ้งกิ้งกับริมน้ำ เย้ยมาข้างหลังกูเฉย
ついてこれるかな？
เออ วับ
お披露目だ。雨のような矢を。
โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปตีตัวกิ้งกิ้งใกล้ๆนี้อ่ะ
ยังเปิดแมปไม่ครบเลยวาร์ปเลย
向こうに何か変なものがあるみたい。見に行かないの？見に
ตามมาตามมา
ถ้าเปิดครบนี่ประมาณสักสองร้อยสามร้อยได้
行かないの？
ข้างล่างข้างล่าง เราจะถือโอกาสนี้ไปเก็บแร่แล้วก็ตีตัวกิ้งกิ้งด้วย อ๋ออย่าเพิ่งเข้าไปไว้หนึ่งรอก่อนรอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งเข้าไป เอาตาตายก่อน
うさぎ伯爵出撃。
ปาก ปาก
いや、この感覚。